มันก็วนอยู่เงี้ยเนาะแม้แม้กระทั่งเราจะคุยมันก็วนของเราอยู่เงี้ยเนาะ
ไม่แต่แต่คนวินัยคุยกับผมนี่ไม่ไม่ได้ไม่ได้วนนะ
อ๋อ
เออไม่ไม่เพราะผมแล้วเพราะเราเราไม่ได้โม้อะ
อ๋อ
เราไม่ได้คุยเรื่องโม้อะถ้าถ้าโม้มันเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เขาจะโม้มัน มันก็มีมีไม่เยอะอะ มันก็แค่หมดพุงอะ แล้วมันในพุงมันหมดแล้วมันก็หมด ใช่ไหม
อ๋อ
แต่อย่างอย่างเรานี่ไม่ไม่ไม่ได้โม้เราคุยของเราไปเรื่อยๆคุยตามอะไรที่คุณวินัยว่าแหละอะไร อะไรภาษาชาวบ้านอะไร
ภาษาชาวบ้านนะ ภาษาชาวบ้านนี่
เออ เราเราไม่ได้โม้นะ
คุยสบายสบาย
เออ มันมันต่างกันคุณวินัย
ครับ
เออ มันต่างกันเพราะเพราะเราไม่ได้โม้อะ เราคุยกัน คุยกันกับโม้นี่มันคนละคนละเรื่องนะคุณวินัย
โมนี่มันมันน้ำท่วมทุ่งเนาะ
เออมันมันคือมันจะอวดไง เอาเรื่องไอ้เรื่องที่ ที่มีแล้วเอาเอาออกมาอวด เออมันก็มันก็มันก็มีไม่เยอะนะ เออเพราะฉะนั้นถ้ามันหมดแล้วมันก็หมดมันไม่รู้จะโม้เรื่องอะไรเพราะมัน มันมันมีไม่เยอะมันมันแค่หมดพุงอ่ะ
ขึ้นเรือขึ้นแพถึงฝั่งกันหมดแล้วมั้ง
มันไม่ได้มันไม่ถึงฝั่งมันมันมันไม่มีอะไรจะโม้ไง เออเออมันไม่มีอะไรจะโม้ก็มันไม่รู้จะเอาอะไรมาโม้
ฟังไป ผมก็ หลงระเริงเกินไปไปเอา เอาคำพูด อัดเสียงลูกเขาไป ออก ยูทูบ มั่งอะไรมั่งเขาดุมาต้องโอ้โหไล่ลบซะ ลบซะเยอะเลย เอา
<laughs>
เลยเฉพาะเอาเฉพาะคนที่ออกได้คนที่ออกไม่ได้เราอย่าไปเอาออก
ใครอ่ะ ใครลูกอะไร
ลูกลูก
เอาเอาลูก
ลูกไง ของลูกสาวมั่งลูกเขยมั่งไงเอาดันเอา คุยกับเขาแล้วเอาเสียงเขาไปออก ยูทูบ ไง
อ๋อ ก็นั่นแหละผมต้องบอกคุณ คุณวินัยไงว่ามัน
ลบหมดแล้วโดนดุ
เออ
โดนดุแล้วมันจะได้รู้
เออ เพราะว่าเพราะว่าเราสำหรับเรามันไม่มีปัญหาไง แต่สำหรับคนอื่นคนอื่นเขาไม่ใช่เราเนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
ผมจะเอาในเรื่องที่มันเป็นฟังแล้วไอ้คนที่มันหมดกำลังใจที่มันหมดอะไรแต่อยากมันฟังเข้ามันก็จะได้รู้สึกว่าเออคนอื่นเขามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันถึงมีชีวิตมีกำลังใจอยู่ต่อให้เขาฟังกันไปอย่างนั้น แต่เขาไม่ได้เห็นดีอย่างเราไง
เออมันมันไม่มัน เราคิดไปอย่างนั้นเลยคนอื่น คนอื่นเขาไม่ได้คิดแบบเราเนี่ย
เลยลบทิ้งลบทิ้ง เลยเหลือ
ก็ดีแล้ว
กับคนอื่นๆที่คุยได้อะ ก็เอาไว้เท่านั้นเอง แต่ของลูก เต้าผมลบหมด
ดีแล้วดีแล้วเพราะว่ามัน มัน
แต่ความนิยมไม่เหมือน
คือเราต้องขอความยินดีจากเขาก่อน
ใช่ใช่
ถ้าเราไม่
ดึงดึง
ถ้าเราไม่ขอความยินดีอ่ะ
แต่คน
ใช่ใช่
ขอก็ได้ไม่ขอก็ได้ตอนหลังผมก็ขอไป เล่นขอ
เออก็เราต้อง ตามธรรมมันต้องขอความยินดีก่อนนะ
ต่อไปต้องขอหมดอะ แต่ยัง
เออ
ผมก็ลืมขอแต่ก็เอาออกไปเรื่อยๆเลยอะ
ไม่ไม่เป็นไรสำหรับผมผม ผม สิ่งที่ผมพูดไปผมผมรู้อยู่ว่าผมพูดอะไรไปไง อืม
ก็ดี
ผมผมไม่ไม่ได้ ไม่ได้พาดพิงถึงใครอ่ะ
ดีแล้ว จะได้รู้มันถ้าถ้ามันไม่พลาดมันก็ไม่รู้เนี่ยมันก็มีส่วนดีตรงนี้นะ ความผิดพลาดมันก็ มีมีบทเรียน ไม่งั้นมันก็ไม่มี ไม่มีใครว่ามันก็ไม่รู้สึก เออ ผมขึ้นนอนแล้วเนี่ย ครับ
เหรอ
ครับสักเดี๋ยว
แล้วแล้วนี่อัดเทปไว้ป่ะเนี่ย เหรอเออ
ไปด้วย
อืม อย่างเมื่อเมื่อตอนเช้าที่เราคุยกันอ่ะ คุยถึงความความความยินดีอ่ะคุณวินัยจำได้ไหม
จำได้จำได้เพราะผมไปยินดีในสิ่งที่มันไม่เข้าเรื่องเข้าราว หลายอย่างมันถึงชีวิตถึงเดือดร้อน
ก็นั่นแหละ มันมันมัน ไอ้ความยินดีเนี่ยมันมันสำคัญไงคุณวินัย
ครับ
เออมันสำคัญ ความยินดีกับความยินร้ายเนี่ย คือ เขาให้อยู่ ให้อยู่ตรงกลาง วัด วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งอ่ะ เออ ให้ คือเราต้อง เราต้องทำใจอ่ะคุณวินัย เออ เราเราต้องทำใจเรา ต้องให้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 วัดด้วยครึ่งหนึ่ง เออเราครึ่งหนึ่ง เออ อย่างยกตัวอย่างอย่างคุณวินัยบอกว่า ร่างกายคุณวินัยไม่ ไม่ดีใช่ไหมเจ็บปวดใช่ป่ะ นี่ถ้าคุณคุณวินัยไป เอ่อ ไปโทษความเจ็บปวดเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องนะคุณวินัย เออก็วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง
ครับ
คือเราเราต้องรู้ว่าว่าว่าตัวเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะ ใช่ไหมตัวตัวเราเนี่ย มัน เออร่างกายเราเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่า ถ้าถ้าคุณวินัยไม่ไม่ไม่เจ็บไม่ป่วยร่างกายแข็งแรงดีไง มันมันก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมล่ะ เออที่คุณวินัยร่างกายเส้นโลหิตฝอยในสมองหรือในอะไรแตกเนี่ย ก็แสดงว่าร่างกายคุณวินัยก็ไม่ค่อยแข็งแรงใช่ไหม ในส่วนเนี่ยคุณวินัยต้อง ต้องเอ่อต้องพิจารณาด้วยนะ จะจะไปจะไปโทษ จะไปโทษความเจ็บปวดเอ่อ ว่าทำไมมันเจ็บปวด ทำไมไม่หายสักทีอะไรเงี้ยจะไปโทษมันร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ เราโทษมัน
ต้องต้องรับสภาพมัน
เออต้องรับสภาพมันด้วยไงว่า เออร่างกายเราเป็นอย่างนี้อ่ะ เออ เราก็ คือ คนเราเนี่ยมันมีกายกับใจนะคุณวินัย เออนี่กายกายไม่ดีใช่ไหมแต่ถ้าใจดีก็ ก็ไม่เป็นไร ใช่ไหมแต่ถ้ากายกายไม่ดีแล้วใจไม่ดีด้วยมันก็ มันก็เจ๊งเนี่ยคุณวินัย มันก็ไปดิ มันก็ มันก็ฟุ้งซ่านเนี่ย ใช่ไหมล่ะ เฮ้ย แมวแมวที่ไหนอ่ะ ฮะ ฮะ
เสียงไอ้
แมว
ไอ้ เสียงไอ้เวฟ
นะ
มันยิน
อ๋อเว็บอ๋อ
เวฟมันมันชอบยินเข้ามาเนาะ
อ๋อ
น่ารำคาญเราจะเปิดดูอะไรมันยินเข้ามา บางทีมันขัดจังหวะเรา
อืม เนี่ยมัน <coughs> ผมต้องบอกว่า วินัยต้อง เอ่อต้องอย่าอย่าไปยินดีกับมัน ถ้าคุณวินัยไปไปยุ่งกับมันเนี่ย เออ มันก็ มันก็เออมันก็จะเล่นงานเราได้นะความเจ็บปวด ในคุณวินัยก็ก็อย่าไปยุ่งกับมันก็ต้อง วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งอ่ะ
คือมันเจ็บอะไรปวดอะไรก็ต้องทนเอาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ความอดทน เป็นเป็นตบะเป็นตบะอย่างยิ่งนะคุณวินัย อืม ความอดทนเนี่ยสำคัญ สำคัญค่อนข้างมาก คนเราถ้าอดทนไม่ได้มันก็มันก็เจ๊งลูกเดียวคุณวินัย เพราะเรา ร่างกายเราเป็นอย่างนี้เราก็ต้องอดทนเอา เออ นี่เพราะว่ามัน มันไม่ได้เจ็บปวดอยู่ตลอดทุกลมหายใจเข้าออกเมื่อไหร่มันก็ต้องมี
ถ้าเรามีสติ
มี
บ้าง เปิด
เออ
บ้างมันก็ เบาบางไป
ใช่ใช่ เดี๋ยวเราก็ไปกินข้าวบ้าง เดี๋ยวเราก็ไปอาบน้ำบ้างเดี๋ยวเราก็ไปคุยกับ ลูกบ้างไปคุยกับ แม่ แม่บ้านบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงนี้มันก็จะมันก็จะเผลอไปได้ไง ความเจ็บปวดมันก็จะหายไป เพราะว่าเราจิตมันไปไปเพ่งอีกอีกอีกที่หนึ่งแล้วอ่ะ แบบแบบหัวใจทศกัณฐ์อ่ะ คุณวินัยเคยได้ยินทศกัณฐ์ไหมรู้จักทศกัณฐ์ไหม
เข้าใจครับ
รู้รู้จักเหรอทศกัณฐ์อ่ะ เคยได้ยินไหม
รามเกียรติ์
ทศกัณฐ์นี่มันฆ่าเออมันฆ่าไม่ตายนะ คุณวินัยรู้ป่ะ
ถ้าไม่ตายเพราะเขารู้จัก รู้จักเก็บหัวใจเขาไว้ได้
เออมันถอดหัวใจให้ไป ให้ฝากอยู่กับอะไรอ่ะ พิเภกหรืออะไรหรืออะไร พิเภกมั้ง
ฝากไว้กับอาจารย์
เออ เออฝากไว้กับให้ใครคนหนึ่งอ่ะซึ่งว่าซึ่งว่าเก่ง เออแต่ว่าพระพระรามท่าน ท่านท่านรู้ไงท่านก็เลย ให้หนุมานอ่ะ แล้วหนุมานฉลาดแต่หนุมานรู้ไงว่า เออต้องให้ เออ ต้องไป ไปฆ่าถ้าจะฆ่าทศกัณฐ์เนี่ยต้องไปเอากล่อง กล่องดวงใจที่ฝากจาก อินทรชิตหรือยังไงอ่ะ
ครับ
เออเนี่ย แล้วมันก็ มันก็เอาหัวใจมาได้มันก็ ทำลายหัวใจมันมันก็จะตาย เนี่ยในช่วงช่วงที่คุณวิ ไม่ไม่ไปเพ่งที่ ที่ความเจ็บปวดจะมาย้ายไป ย้ายไปคุยกับแม่บ้านบ้าง คุยกับลูกบ้าง เอ่อไปกินข้าวบ้างอาบน้ำบ้าง คือไปเอาไปจิตไป ไปไปอยู่กับเอ่อเอ่อ ส่วนอื่นนะ แต่ความเจ็บปวดมันก็จะมันก็จะหลงไปมันก็จะ มันก็จะไม่ไม่เจ็บปวดเพราะความเจ็บปวดมันไม่ได้อยู่ อยู่ตลอดเวลาเมื่อไหร่ ใช่ไหม เออ ตรงนี้ที่ผมบอกฮะวัดวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งอ่ะ
ครับ
ให้อยู่ให้อยู่ตรงกลางมัน อันนี้คือเพราะร่างกายเรามันมันประกอบไปด้วยจิตกับใจใช่ไหมล่ะ เออ มันไม่ได้จิตอย่างเดียว แล้วมันก็ไม่ใช่ใจอย่างเดียว มันมีทั้งจิตและใจ ถ้าเราอยู่ตรงกลางมันก็ เราก็ไม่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 ฟุ้งอ่ะคุณวินัยคือเราต้อง ที่เขาบอกว่าทุกควรทุกควรกำหนดรู้อ่ะ เพราะยังไงไงเราก็ต้องทุกข์อยู่แล้วเพราะเราเกิดมาแล้วคุณวินัย ใช่ไหมล่ะ เออเราเราเพียงแค่กำหนดรู้มัน เออ ความอันนี้พูดถึงความความยินดีนะ เออ คือเราเราอย่าไป เราอย่าไปยินยินดีกับความเจ็บปวดให้มันมากไป
ครับท่าน
เออเราอย่าไปยุ่งกับมันแหละ เออถ้าเราไปยุ่งกับมันมันก็ มันก็เจ็บปวดอยู่นั่นแหละเพราะเราไปยุ่งเรายินดี เราไปยุ่งกับมัน เออ เราก็วัดเราก็คิดว่าเป็นวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งอ่ะ อันนี้คุณ คุณวินัยพอเข้าใจจุดจุดนี้ไหมที่ผม
เข้าใจครับ
เออที่ผมให้ให้อุบายคุณวินัย ทำใจไง อืม
กุศโลบาย
เออเป็นเป็นกุศโลบายอ่ะ
โอเคครับงั้นก็ วันนี้เอาแค่นี้นะครับ
โอเคโอเคพักก่อนพักก่อน
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ